สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็สถานีจะนะนะครับ จังหวัดสงขลา อำเภอจะนะนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาขึ้นรถไปโคกโพ ด้านนู้นเป็นตลาดจะนะนะครับ ช่วงนี้เขาก็ กำลังมีการปรับปรุง เส้นทาง เดี๋ยวมาดูจะมีรถไหมเนี่ย นี่ครับตรงหมอนก็ยังเป็นตรงนี้จะเป็นไม้อยู่นะฮะ อ๋อมีของรอส่งเหมือนกันนะ ก็ ตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งครับ มีตาราง ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ มีร้านค้า เวนสถานีครับจะนะนะครับ ใกล้เที่ยง เงียบสงบครับ